ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันถ้าหนีก็ส่งเวลาออกมาด้วย
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ร้อนฉ่าไปทั้งหน้ากระดานครับเมื่อคุณทักษิณชินวัตรประกาศตนเป็นสทร.ท้าชนทุกรูปแบบขนาดลั่นวาจาว่า อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันไม่อยู่ด้วยกันก็เลิกลากันไปเลย
นี่เป็นผลพวงมาจาก การประชุมครม.เมื่อวันพุธ
ประชุมพรรคเพื่อไทย
ไม่ประชุมครม.
ประชุมคร
ก่อน
ม.
เมื่อวันพุธนะเสร็จแล้วพอมาประชุมพรรคเลยระเบิดเพราะประชุมครม.มีรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยได้ลา นะโดยอ้าง
เอานะหนึ่ง มีรัฐมนตรีและรองนายกท่านหนึ่งลาการประชุมแต่อยู่ที่ทำเนียบ
ครับ
สองมีรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งและรัฐมนตรีว่าการท่านหนึ่ง ติดภารกิจไปหาหมอเข้าประชุม
ตอนหลัง
และเข้าประชุมตอนหลัง
เดี๋ยวมาดูว่ารัฐมนตรีคนไหนลาบ้างแต่ที่ร้อนตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาและเชื่อว่าสัญญาณนี้นะฮะจากคุณทักษิณเนี่ยในการประชุมพรรคที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะนำสัญญาณนี้น่าจะมีการพูดถึง
ครับ
น่าจะมี after shock ต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่งเลยแหละ
ใช่
จนกว่าจะมีการคุยกันลงตัวว่าจะเอาอย่างไรและไปดูท่าทีแต่ละคนเลยพี่โอ
นี่เอาสัญญาณนี้ก่อนนะสัญญาณชัด จากผู้มีประสบการณ์ตัวจริงเสียงจริง ผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบอีแอบนี่ใครพี่วี
นี่แอบส่วนใหญ่คือคนที่หลบอยู่ข้างหลัง
หลบอยู่ข้างหลัง ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่
ครับ
ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกัน ในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันเนี่ยแถลงนโยบายคุณก็ยกมือเห็นด้วย พอได้เก้าอี้รัฐมนตรีค่อยๆหลบออก ไม่ได้ต้องตรงไปตรงมา
นั่นคือ 14 ธันวาและแน่นอนครับพอพูดนี้ปั๊บเนี่ยทุกคนก็เพ่งเล็งไปที่2พรรค
นี่
2 พรรคนะ
ครับ
พรรคภูมิใจไทยและรวมไทยสร้างชาติ แต่ ทางฝั่งของ ภูมิใจไทยหัวหน้าพรรคต้องรีบออกมาพูดเลย
ครับ
ท่านทักษิณพูดถึงพรรคที่ไม่เข้าร่วมประชุม
โอ้ยโยน
ผมก็ไม่นำพาไปฟังอะไรมากไม่นำพาคือไม่ใส่ใจเพราะผมก็ไปร่วมประชุม
ไปช้าหน่อยไม่เป็นไร
ไปช้าหน่อยเพราะติดหาหมอ
ติดภารกิจหาหมอ
เสร็จแล้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในวันถัดไปวันที่15
ก่อนเดินทางไปเยือนมาเลเซียครับ
คิดว่าท่านทักษิณพูดจากประสบการณ์ต่างๆที่ทำงานที่มีพรรคร่วมอยู่ด้วยกัน ซึ่งรัฐบาลปัจจุบันเป็นอย่างนั้น พรรคร่วมทุกคนสามารถโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือได้ทุกเมื่อฉันเองก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเลยไอ้นี่แน่นอนครับ พรรคแกนนำก็ต้องพูดทำนองนี้แต่ใจลึกๆเชื่อว่าก็คล้ายๆกันเลย
พี่วีวันที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารให้สัมภาษณ์มีรองนายกอยู่ข้างหลัง2 คน หนึ่งรองนายกสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ครับ
สองรองนายกอนุทินตอนพูดนักข่าวถามปุ๊บ รองสุริยะหันไป
นั้นลองไปย้อนฟังตั้งแต่จุดเริ่มต้น จากคุณทักษิณคุณอนุทินและนายกรัฐมนตรีครับ
มีพรรคร่วมมาพรรคหลบป่วย นะวันหลังไม่อยากอยู่ต้องบอกกันให้ชัดเจน เราเป็นคนพูดรู้เรื่อง ใช่ไหมห้ามหนี ต่อไปใครหนีก็บอกว่าถ้าหนีก็ส่งเวลาออกมาด้วย ง่ายดี ผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบอะ ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกันในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันคุณแถลงนโยบายเสร็จปุ๊บคุณยกมือเห็นด้วย พอได้เก้าอี้ลำตีแล้วเสร็จแล้วค่อยๆหลบมือออก ไม่ได้ ต้องมาตรงไปตรงมา
ไม่ได้ลาฮะ
จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช
ผมไปร่วมประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ
สกลมหาสังฆปรินายก
ผมยังยืนแถลงข่าว
นะครับที่ได้เมตตาประทาน
อยู่ติดกับท่านนายกรัฐมนตรีหลังการประชุมครม.เลย
ทอง
นะครับผมอาจจะไปสายนิดหน่อยเพราะว่าตอนเช้าผมไปหาหมอ
นะครับนำเลิกในการเททองนำเลิก
ผมอยู่ในคณะรัฐมนตรีผม ไปร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีท่านก็ไม่ได้เอ่ยถึงว่าหมายถึงใครต้องกลับไปถามท่านเองนะครับ ว่าหมายถึงใครแต่ไม่ใช่หมายถึงผมแน่นอนเพราะวันนั้นผมอยู่
จริงคิดว่าท่านน่าจะพูดจากประสบการณ์อะไรอย่างนี้มากกว่ามั้งคะที่ทำงานเราก็มีพรรคร่วมคิดว่าพรรคร่วมต้อง อยู่ด้วยกันให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันซึ่งจริงๆรัฐบาลนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะคะรัฐบาลนี้ก็เป็น พรรคร่วมทุกท่านเนี่ยตัวดิฉันเองก็สามารถ รบกวนได้คือสามารถยกหูหาขอความช่วยเหลือได้ทุกเมื่อนะคะกับทั้งหัวหน้าพรรคร่วมทุกๆพรรค แล้วก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะวันนั้นเนี่ยก็มีหลายๆท่านที่ติดภารกิจคิดว่าท่านทักษิณเนี่ยพูดเนื่องจากว่าถ้า มันในมุมมองที่ว่าถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยพรรคร่วมก็ต้องช่วยกัน support ซึ่งกันและกันมันเป็นแนวคิดในวงกว้างนั้นมากกว่า
หากฟังจากคุณทักษิณเนี่ยมุ่งตรงเหมือนไปตรงที่สิ่งที่คุณอนุทินพูดก็คือบางคนบางพรรคเนี่ยลาไปหาหมอ
อ่า
นะ
อ่า
แสดงว่าพาดพิงใกล้เคียงภูมิใจไทยนะและไปดูรัฐมนตรีที่ประชุมพี่โอจะรู้ว่า
ใช่ นี่
คุณทักษิณเนี่ยพยายามเพ่งเล็งที่ใครเป็นพิเศษ
ดูนะ พุธที่ผ่านมารัฐมนตรีที่ลาประชุมครม.ภูมิใจไทยเนี่ย3 ท่าน
เขียนใบลาหมดครับ
1อนุทินชาญวีรกูลรองนายกท่านบอกว่าท่านมาท่านไปหาหมอมาช้าหน่อย
แต่มาช้าตอนหลังนี่เขาบอกท่านรองภูมิธรรมเป็นคนโทรมานะโทรตามกลับมาครับ
ทรงศักดิ์ ทองศรี สุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ
ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติลา2 ท่าน
ท่านแรก
พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ไอ้นี่จริงเปล่ามันมีสองกระแส ลาการประชุมครม.แต่นั่งทำงานที่ทำเนียบอันนี้กระแสแรกกระแสที่สองลาประชุมครม.แต่ติดธุระที่อื่นไอ้นี้ยังถกเถียงกันอยู่ว่า
ครับ ยังถกเถียงกันอยู่
แต่ถ้า ลาประชุมครม.แต่นั่งที่ทำเนียบเนี่ยไอ้นี้มีเรื่องฮะมีอีกเรื่อง
มีปัญหาแน่นอน
ท่านสุชาติชมกลิ่นเนี่ยติดพันธกิจงานศพ ของคนที่แบบผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ
ครับ
นี่พอทราบอยู่
พรรคเพื่อไทยลา2 ท่าน
ครับ
หนึ่งท่านมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ท่านที่สองในโควต้าเหมือนกันอัคราพรหมเผ่า
นี่เป็นโควต้าเพื่อไทยแล้วเหรอ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เรียกเพื่อไทยแล้วเหรอ
เอ้าก็ดูตอนค่อยโควต้าเดี๋ยวเขาไม่อยู่ในโควต้านี้นี่
อ๋อ โควต้าผู้ก่อ
ไม่ใช่โควต้า
พรรคกล้าทำ
ไม่ใช่โควต้าของพลังประชารัฐแล้วกัน
นะแต่ละคนลามีใบลา และมีพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้ร่วมประชุม
สองท่าน เฉลิมชัยศรีอ่อนและเดชอิศขาวทองครับ
ครับนี่คือรายชื่อครม.เพราะคนที่คุณทักษิณพูดเนี่ยอยู่ในนี้แหละฮะ
พรรคการตั้งรัฐบาลที่มีพรรคร่วมมันคือหนึ่งเดียวครับ
ครับ
และวันพุธที่ผ่านมาสาระสำคัญมันคืออะไรอะครับเขาบอกว่าเรื่องหลักใหญ่ใจความเนี่ยมันอยู่ที่ภาษีสองตัว
ครับพลก.
หนึ่งคือ พรบกับพลกภาษีว่าด้วยเรื่องเก็บบริษัทข้ามชาตินะ
จริงจริงๆนะผมว่าไอ้สองพลกเนี่ยมันเข้าแบบกระทันหันหลายรัฐมนตรีเนี่ยเห็นแล้วอาจจะไม่เข้าใจเลยโดดล่มไว้ก่อนจริงๆไม่มีอะไรเลย
ใช่ ตก พี่วีผมตกใจภาษี
ไม่มีอะไรเลย
15%
คือหลักของสากลเนี่ยตอนนี้คือคนที่แบบพวก เป็นจดไอ้พวกที่แบบเกร
ใช่
เกรเนี่ยไปจดทะเบียนนู่นเพื่อเลี่ยงภาษีเนี่ย เขาเลยตกลงกันว่าเอาไปแล้วกันแต่ละประเทศเนี่ยให้เก็บภาษี 15% เท่ากันหมดเพราะถ้าไทยไม่เก็บประเทศต้นทางของเจ้าของบริษัทนั้นจะเก็บถ้ากับว่าถ้าเราไม่เร่งออกพลกเราเสียรายได้นะ
ใช่ ใช่
เขามาตั้งบริษัทที่เราไม่เก็บสมมติว่าจากอเมริกานะอเมริกาเก็บ 15% เงินนี้อยู่ที่ใครอยู่ที่อเมริกาเขาบอกว่าเริ่มเก็บต้องทำภายในปีนี้ด้วยนะ
อืม อืม
มิฉะนั้นเนี่ยปีภาษีจะหายไปอีก1 ปีเป็นหมื่นล้านนะครับออกเนี้ยเป็นหมื่นล้าน
ใช่ บริษัทต่างข้ามชาติมักจะใช้ประเทศที่มีฐานภาษีต่ำไปจดทะเบียนแต่การกำหนดว่าเก็บภาษี
ครับ
15% ต่อให้คุณต่ำแค่ไหนเราเก็บได้ชนเพดาน 15% ครับ
ซึ่งเท่ากันทั่วโลกออกเกณฑ์เท่ากันอันนี้ไม่ตื่นเต้นครับ
อันนั้นปรากฏการณ์หนึ่งปรากฏการณ์ที่สองการเมืองในขณะนี้ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งครับ
โอ้สู้กันนะ
พรรคร่วมรัฐบาลขี่ตัวแกนนำพรรค
โอ้เพราะต้องบอกว่าในภาวะปัจจุบันเนี่ย ขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยเคว้งคว้างนะ
ใช่
เคว้งคว้างนะหลังจากหมดยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยผู้นำที่ชัดเจนฝั่งเนี้ยที่จะสู้ฝั่งส้มเนี่ยถามว่าใครเพราะแน่นอนครับแดงกับน้ำเงินเนี่ยก็พยายามสร้างเป็นตัวเลือกก็เรียกว่าสร้างบารมีสร้างขุมกำลังเพื่อเป็นตัวเลือก
ครับ ใช่
แกนของอนุรักษ์นิยม
ครับ
สองพรรคนี้แหละฮะ
ตอนนี้ฝั่งอนุรักษ์นิยมที่เข้าร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยบางส่วนขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
แบบนั้นใช่ไหม
บางส่วนฉันกลัวขาด
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> เห็นไหมกลัวถูกถีบออกจากสารระบบเช่นเดียวกันครับกรณีของฝั่งอนุรักษ์นิยมตอนนี้ ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นน้ำเดียวกันกับแกนนำรัฐบาล
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทักษิณออกมาเนี่ย วิเคราะห์ได้3ประเด็นฮะ
เอา
3ประเด็นประเด็นแรก
ประเด็นแรก
เปิดหน้าประเด็น2ท้าชนประเด็นที่3ปลุกใจฮะเอาท้าชนเอาเปิดหน้าก่อนพี่
เอาท้าชนก่อนเอาเปิดหน้าก่อน
เอาเปิดหน้าก่อน
คุณทักษิณออกมาประกาศชัดเจนว่าไม่พอใจพรรคร่วมรัฐบาลครับนี่ชัดเจน
นี่ชัดเจนนะเปิดหน้าเลย
โดยเฉพาะคนที่โดดการประชุมในวาระสำคัญที่เป็น ตัวชี้เป็นชี้ตายตามนโยบายรัฐบาลครับ ต่อมามีพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคคัดค้านแนวทาง คุณจำได้ไหมวันก่อนอย่ารอนะ
<laughs> อย่ารอเนี่ยน่าจะพูดถึงบางคนที่พูดถึงพรบ
อย่ารอเร็วเกินไป พรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม
กลาโหม
นี่มันทำให้นโยบายของพรรคเพื่อไทยเดินหน้าไม่ได้แม้แต่ Entertainment Complex
เพราะนั้นคุณทักษิณเปิดหน้า
ใช่
ท้าชนล่ะท้าชนเนี่ยส่งสัญญาณ นะหากไม่พอใจไอ้ถอนตัวออกจากพรรคร่วมเลยท้าเลย
ถ้า
อันที่สองแนะนำจัดการกลุ่มอิทธิพล
อันนี้ชัดเจนเลยบ้านใหญ่
เพราะ หลังเหตุการณ์สังหารสจ.โต้งที่ปราจีนบุรีซึ่งการเมืองระดับชาติรู้ดี
ใช่
ว่าฝั่งไหนหนุนฝั่งไหน
มันขี่กันอยู่
นะมันขี่กันดูนะ
มันมีอีแอบขี่ที่อุบลด้วย
วนด้วยใช่ไหม
อุบลด้วยเลยนำมาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นปัญหาแล้ว
ครับ
รัฐบาลกลัวผู้มีอิทธิพลไม่ได้
ท้าชน คุณทักษิณเนี่ยท้าชนกลุ่มค้ายาเสพติดและบ่อนออนไลน์เพราะต้องบอกว่าสอง segment เนี่ยนะคือท่อน้ำเลี้ยงพรรคการเมืองขั้วตรงข้าม
ใช่
โอ้โห
สทร.ประกาศ
สทร
ท้าชนแบบเนี้ย
ครับ
มันก็ต้องทำให้คนที่ขี่อยู่เนี่ย
ครับ
เริ่มชะงัก
ถูกต้อง อ้าวเปิดหน้าท้าชนและปลุกใจล่ะต้องบอกว่าปลุกใจเพราะช่วงนี้เนี่ยเพื่อไทยเนี่ยกระแสไม่ได้ popular มาก
ครับ
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยเริ่มที่จะพังงาดขึ้นเรื่อยๆบ้านใหญ่ขั้วเพื่อไทยหวั่นไหว
ใช่
หลังสายน้ำเงินเนี่ยลุกหนัก เลือกตั้งอบจ.
อบจ.เนี่ยพี่วีตอนนี้
ต้อง ออกมาปลุกใจ
สัดส่วนเท่ากันนะน้ำเงินกับแดงเนี่ย
ใช่ หมายถึงที่ลาออกก่อน27 จังหวัดนะ
10-10 ตอนนี้ ใช่
เนี่ยนะการเมืองระดับชาติหวั่นไหว พลังสายน้ำเงินยึดเก้าอี้สว160ที่นั่งเขาเริ่มหวั่นไหวไงเพราะนั้นต้องออกมาปลุกใจ
ใช่ วันไหว พี่วีหวั่นไหวเพราะอะไรคราวก่อนพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมปึ้งพอสัญญาณน้ำเงินปังปุ๊บสวโดยประธานการมาที่การทหารของสวออกมายืนยันโดยส่วนตัวไม่เห็นด้วย
เป้าหมายที่ต้องปลุกใจเนี่ยปลุกใจกันครั้งตั้งแต่ตอนนี้เป้าหมายต้องชนะการเลือกตั้งในปี 2570 เลือกตั้งทั่วไปนะ
ใช่ ใช่
จัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทย กลับมาจัดตั้งรัฐบาลเพื่อไทยเป็นแกนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น เลือกตั้ง70ต้องฮึกเหิมตั้งแต่วันนี้ เพื่อเบรกบ้านใหญ่เปลี่ยนข้างเลือกขั้วน้ำเงิน
ผมว่านะสัญญาณหนึ่งที่คุณทักษิณส่งออกไปหนึ่งส่งไป behind the scene ของพรรคร่วมรัฐบาลด้วย
แน่นอนเป้าหมายอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้ว behind the scene รอบนี้มันมี behind and behind นะ
โอ้มีไ
มี behind and behind นะ behind บางคนรู้
ครับ
behind บางคนคอยแบ็กหนุนอยู่ข้างหลังและคอยสนับสนุนเชิดชูให้แก่นแกนที่จะเป็นตัวแทนในอนาคตเนี่ยเบ่งบานครับ
แน่นอนเขาบอกว่าคุณทักษิณได้ออกมาเปิดหน้าท้าชนและปลุกใจนั้นตัวแปรสำคัญทางการเมืองอันหนึ่งคือการเมืองระดับท้องถิ่นโดยเฉพาะการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่มีการเลือกมาก่อนกำหนด27 จังหวัดที่ลาออกไปก่อนมีการเลือกตั้งนะฮะและก่อนเลือกตั้งทั่วไปอีก47 จังหวัดในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นการปลุกใจนี้สำคัญ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ